กราบสวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่น้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องเกมนะอยู่ผมนะ เกมสามก๊กหน้าแมวเนี่ยเข้า store ไทยแล้วพร้อมโค้ดแจกเติมเติมตรึมนะก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านท็อปอัพนะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องท็อปอัพมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมนะเป็นเกมใน store ไทยใหญ่ๆมีหมดทุกเกมไม่ว่าจะเป็น Wuthering Waves Saints Row Cabal PUBG Free Fire อาร์ วี มีโปรโมชั่นทุกวันจักรวาล Ragnarok อ่า Summoners War ทุกเวอร์ชันอีกเยอะแยะมากมายเกมบอลต่างๆมีหมดทุกเกมเลยนะฮะ เพจลงทุกวันนะฮะไปดูได้แอดมินลงทุกวันเลยนะฮะ เล่นเกมอะไรอยู่เติมเกมอะไรอยู่ก็นี่ฮะ ไลน์แอด เฟซบุ๊ก เว็บไซต์ตามนี้เลยครับผม อ่า แพ็คต่างๆไม่ว่าจะเป็นแพ็คเล็กแพ็คใหญ่รับหมดนะฮะทักมาได้เลยนะฮะจะมีแอดมินคอยบริการลิงก์ใต้คลิปนะฮะกับปักหมุดให้ทุกครั้งนะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องวัตถุแอปไม่มีการ refund แน่นอนนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้โยกังเปิดมาแล้วนะฮะก็เดี๋ยวถาม อาจจะยังไม่มีโปรโมชั่นแบบนี้มานะแต่อาจจะรับเติมนะฮะเราต้องรอดูว่า ทางร้านรับเติมช่วงไหนนะก็จะมี บอกเลยว่า เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ยังไงเนาะประมาณนั้น อ่ายังไงก็สะดวกทางไหนทักเลยครับจะมีแอดมินคอยบริการปรึกษาได้นะไม่ต้องห่วงนะ เอาง่ายๆยิ่งเติมยิ่งถูกนะประมาณนั้นเลยครับ ใครเติมกับร้าน โอท็อปอัพมานานก็จะรู้นะ ไม่ยุ่งยากเติมง่ายๆสบายๆนะ นี่ ก็ใครเป็นทาสแมวก็ไม่ควรพลาดเกมนี้เลยนะครับ สามก๊กมาในรูปแบบแมวนะฮะ จาก store จีนสู่ store ไทยนี้ไวมาก สนุก บอกเลยว่าสนุก ลื่นไหล แต่ต้องเดาเอานะว่าใครอันนี้อาจจะเป็นจูลง เดาให้ก่อน แต่กวนอูนี่รู้ชัดๆเลยนะ เดี๋ยวดูด้วยภาษาไทยมามีหรือเปล่าเนี่ย ดาบคู่ก็ใช่ย่อยนะ โอเคดูเดี๋ยวชื่อมันจะเหมือนไหมนะแต่ตอนนี้นะครับ สอนตามนี้ไปก่อนอ่าก็ดูบรรยากาศคร่าวๆนะฮะ ใครมีพื้นพื้นที่เหลือ จัดไปน่าจะใช้ไม่เยอะนะครับนี้ ใครชอบแนวสามก๊กแล้วก็ นี่ แล้วดันชอบแมวด้วยนี่ ของดีเลย เดี๋ยวดูนะชื่ออยู่ตรงไหนวะผมมองไม่เห็นเลย มี reset นะฮะมีใส่อาวุธนี่ ช้างโบ <laughs> แล้วแบบอย่าบอกเนี่ยเป็นตัว เอส เอส มันเขียนอะ อย่าบอกนะว่าตัวนี้ ไม่เท่นะผม เนี่ย พอเป็นภาษาอังกฤษก็โอเคเลย ดึงลงมาซิงอีกอุ้ย พรุ่งนี้ได้ได้แมวมืดนะฮะอีกห้าชั่วโมงหกชั่วโมงได้แมวมืด อืมนับไปรีเท่าไหร่หกชั่วโมงนะ พรุ่งนี้ก็เตรียมลุยโยกังกัน ยาวๆนะฮะ หัดเล่นนะครับ จะไปหัดเล่นไต้หวันก็ไกลอยู่นะผมขี้เกียจแปลไอเกมแนวๆนั้นต้อง เล่นตอนมีภาษาไทยเลยนะผม งั้นแปลเมื่อยมือแน่นะ จริง ถ้าเป็น turn-based โอเคได้อยู่แต่นั้นรายละเอียดมันเยอะ เหมือนถังซานอ่ะมา ซี พี ที ไหม แป๊บเดียวเราก็รู้แล้วเล่นยังไง แต่เกมนี้ผมก็ว่าเท่ดีนะ ไอเมลที่จะแจกคือตัวนี้หรือเปล่าวะที่เรามีเนี่ย เดี๋ยวดูก่อน ไอตัวนั้นเป็นตัวอะไร ถ้าไม่ตายหรือเปล่าครับอยู่ข้างบนนะ ฉาโอเคมีหิ่งห้อยนะไม่ได้แข็งกระด้างต้นไม้มีขยับ ก็ถือว่าเป็นจัดทีมต่อสู้ไอเดนที่โอ้ แจ๋วอยู่นะเดี๋ยวรอใส่โค้ด โอ้ใครจะรีก็ หือดูเพียบเลยนะฮะมันแจกของมันเองสิบใบ นี่เลย ไม่รู้ว่าตรงนี้จุดรีหรือเปล่าเนี่ย เพราะว่าอาจจะได้ไม่เหมือนกันบางคนอาจจะได้ตัวแจกเหมือนกัน เฮ้ย เป็นไปได้เหรอ ถ้าตรงนี้คือจุดรีผมก็โชคดีเหรอวะได้กวนอูนะฮะ ยังไงก็เก่งทุกเวอร์ชันแถมได้แสงมืดมาด้วยสี่ดาวนะเหมือนกันน่าจะเป็นอะไร เออเว้นโคตรโชคดีเลยผมเนี่ย เดี๋ยวนะนาฬิกาบางปลุกเลยตอนนี้ เฮ้ยผมโชคดีมากนะเนี่ย ต้องเก็บ ไอ ดี ไว้ดูไว้ เป็นที่ระทึกเนี่ย ไอเกมที่เขาไม่เล่นกันเสือกดีผมอะ ไอเกมที่เขาเล่นกันเสือกไม่มาเนี่ย หุย ได้ห้าดาว สามตัวนะครับดู อะไรจะดวงขนาดนั้น แล้วก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใครด้วยต้องแปลด้วยงานงอกเลย นี่ฮะจุดรีตรงนี้ยังไม่ได้ใส่โค้ดเลยนะแล้วก็ อ่า เดี๋ยวหาที่ใส่โค้ดก่อนนะครับ ที่ ซี เอส นี่หรือเปล่า Setting ไม่มีปรับภาษานะฮะ อย่าบอกว่าใส่โค้ดนอกข้างนอกเหรอ นี่หรือเปล่าที่ใส่โค้ดเนี่ย ไม่รู้ใส่ยังไงฮะงานงอกอีกแล้ว เออไม่รู้ใส่ยังไงแต่ผมจะทิ้งโค้ดไว้ข้างใต้คลิปนะฮะ ชิบหายแล้ว ถ้าจะใส่คือใส่ตรงตะกี้เลยครับผม ไอ้ตรง ซี เอส นะฮะ ผมไม่ชอบเลยถ้าใส่โค้ดแล้วแบบ อืม ต้องไปใส่โค้ดข้างนอกอะไรเงี้ย หรือไม่ก็ใส่แถวๆนี้แหละนี่ไง นี่ไงเจอแล้ว ใส่ตรงนี้เลยนะ Exchange นี่ เดี๋ยวผมลองที่ใส่ได้เปล่านะ เพราะโค้ดมันง่าย วี พี หกหกแปดแปดเก้าเก้านะฮะ หนึ่งแล้วนะ สอง ดูที่มันจะเข้าในจดหมายไหม อ่าลองใส่แค่สามโค้ดนะฮะ สามปุ๊บแล้วก็ไปดูในจดหมายเข้าไหม อ้าวไม่มีอะไรในจดหมาย <laughs> โอ้โหถ้าใส่ตรงตะกี้ไม่ได้ก็ ใส่ตรงอื่นแล้วกันนะครับผม งงเหมือนกัน เออเดี๋ยวลุยด่านก่อน เอากวนอูมาโชว์ก่อนนะฮะ ไอ้พวกนี้เอาออกให้หมด เอาห้าดาวลงให้หมดนะฮะ นี่นำทัพโดยเทพกวนอูนะฮะ อันนี้หมึก อันนี้เป็นเหมือนสายซับมังกรเหมือนมังกร ชิบหายแล้วดูยังไงเนี่ย ใครเป็นแท้งอันนี้ โอ้ลงได้หลายตัวครับ เวรกรรมเราใส่โค้ดยังไงแล้ววะเนี่ย ใส่ตรงตะกี้แหละแต่มันทำไมมันไม่เข้าวะ เนี่ย ทำไมมันไม่เข้าวะงง ยังไม่ถึงเวลาหรือเปล่า เดี๋ยวเล่นสักระยะหนึ่งนะลองใส่ดูนะตรงตะกี้แหละนะ อาจจะมีการผิดพลาดได้อีกสิบใบนะครับ ได้อะไรมาเปิดให้หมดนะ อุ้ย ยังครับยัง เนี่ยใส่ตรงเนี้ยดึงลงมา ก็มีตรงนี้ตรงเดียวนี่แหละที่จะเป็นการใส่โค้ดนะ แต่ใส่แล้วมันไปอยู่ไหนอ่ะทำไมไม่เห็น เดี๋ยวลองอีกโค้ดดูนะ อืม ไปลองดูข้างนอกดิ มันไม่ได้อยู่ในซองจดหมาย มันอยู่ในกล่องรางวัลของขวัญเราหรือเปล่าเนี่ย อืม ลองดูนะ ช่วงแรกอาจจะยังไม่ใส่ไม่ได้ก็แล้วกัน ลองรับของดูก่อนเล่นดูก่อนเนี่ย อ่ะดูกวนอูดีกว่านะฮะ เฮ้ยกวนอูยืนได้นะขนาดยังไม่อัพเลย โอ้โหโคตรเท่นะครับ skill แต่ละตัว อันนี้สายฟ้า ก็ถือว่างานดีภาพสวยนะฮะ ก็เอาไปเล่นกัน store ไทยด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม